วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะชวนเพื่อนๆมาออกกำลังกายกันอย่างง่ายๆกับภารกิจ MOFmeUp ยางยืดคู่ใจให้วัยเก๋าฟิตกว่าเดิม วันนี้ก็เป็นโครงการเข้าวันที่เดี๋ยวนะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้วันที่สี่ละวันที่สี่ก็คือโดยโครงการเนี่ยก็เป็นเป็นความร่วมมือของเอ่อ Young Happy ร่วมกับนี่ครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้เขาหน่อย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร อะมิโนมอฟ by อายิโนโมโตะก็คือเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย เก้า ชนิด ที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้เลยต้องเสริมเข้าไปนะครับ ช่วยเกี่ยวกับเรื่องเอ่อเห็นเขาว่ากรดอะมิโนเนี่ยมันก็เป็นหน่วยเล็กที่สุดของโปรตีนใช่ไหมฮะก็จริงเห็นเขาว่ามีอยู่ทั้งหมดประมาณไม่ประมาณนะถ้าจำไม่ผิด สามสิบหก ชนิด แต่ที่ที่ตัวเนี้ยเอามา เก้า ชนิดเนี้ยเพราะเป็นเป็นอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ เราจึงต้องบริโภคกันเข้าไปนะครับดังนั้นถ้าเราเอ่อมีโปรตีนจำเป็นตัวนี้เข้าไปเสริมก็จะช่วยให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้น ทีนี้เพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มเข้าสู่การออกกำลังกายกับยางยืดนะครับ ยางยืดคู่ใจ เดี๋ยวผมขอ set up นิดนึงในวันที่สามถ้าผมตั้งอย่างนี้นี่จะล้มไหม หวาดเสียวล้มนะแป๊บนึงนะครับคลักนิดนึงโอเคสักครู่นะครับดูว่าพอดีไหมเห็นเท้าด้วยใส่ต้องขยับไปหน่อยพอเห็นนะครับโอเคสักครู่ครับผมจะเปิด Exclusive Video ของครูฝึกสอนเพื่อเราทำตามนะครับ แต่ผมคงจะไม่ได้อันนี้มันเป็น Exclusive เพราะนั้นเพื่อไม่ให้ติดลิขสิทธิ์ผมก็คงไม่ได้เผยแพร่ออกไปนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีเสียงนำให้ผมทำตามนิดนึงโอเค
ภารกิจยางยืดคู่ใจ โปรแกรมออกกำลังกาย สิบห้า วัน ที่จะมาเติมพลังให้ชีวิต พร้อมขยับให้ฟิต
ทำตามกันเลย
เปลี่ยนร่างกายของพี่ๆให้แข็งแรง ป้องกันการหกล้ม สนุกปลอดภัยและทำได้จริง
ได้ยินเสียงผมนะครับ
ด้วยการใช้ยางยืดที่อยู่ในมือของพี่ๆทุกคนอุปกรณ์ง่ายๆ
ดูครับยางยืดคู่ใจ
แต่ได้ผลลัพธ์สุดมหัศจรรย์
อุปกรณ์มหัศจรรย์
ออกแบบมาเพื่อพี่ๆวัยเก๋าโดยเฉพาะ
เพื่อ
เสริมความแข็งแรงยืดหยุ่นและสมดุลของร่างกาย
เพิ่ม กล้ามเนื้อ
ทำง่ายได้ผลดีควบคู่ไปกับการดื่มอะมิโนม็อบ ตัวช่วยเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ให้กับพี่ๆฟื้นฟูความฟิตได้ทุก
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
move
ก่อนอื่นเราต้องมา warm up กันก่อนนะครับ
ให้พี่ๆ ใช้ชีวิตให้มีชีวิตกันนะคะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมา warm up นะครับ ข้อต่อทั้งร่างกายเลยครับ ก็จะมีข้อมือ ข้อศอก ข้อไหล่ ข้อสะโพก แล้วก็ข้อเท้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพา warm up ข้อมือก่อน อันดับแรกเลยนะครับ ให้พี่ครับ ชูมือขึ้นมาแบบนี้ โอเค ทีนี้พี่ๆหมุนมือออกไปด้านนอกอย่างนี้สิบทีครับ
ทวนเข็ม
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ โอเคทีนี้หมุนกลับอีกสิบทีนะครับ
สิบ
สิบ
หมุนทวนเข็ม
เก้า
เก้า ก็สวัสดีเพื่อนๆที่ทยอยกันเข้ามาครับผมต้องขออนุญาตไม่ได้ทักทาย
แปด เจ็ด หก
กำลังชวนเพื่อนๆออกกำลังกายกันนะครับ
ห้า สี่
ตามครูฝึกไปเลย
สาม สอง
สอง
หนึ่ง โอเคทีนี้กระดกมือขึ้นลงนะครับ
หนึ่ง
สิบทีครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ทีนี้มา วอร์มข้อศอกกันบ้างนะครับให้พี่ๆ
ตอนนี้วอร์มข้อศอกครับ
เริ่มจาก
ตั้งเริ่ม
จับไหล่ไว้ตัวเองไว้อย่างนี้ครับ
ท่าตั้ง ท่าเริ่มต้นอย่างนี้ครับ
โอเคทีนี้กางมือออกครับ สิบครั้งนะครับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ โอเค ทีนี้เราจะมาวอร์มข้อไหล่กันบ้างนะครับ
วอร์มข้อไหล่ครับ
ให้พี่ๆ
ท่าตั้งต้นโอเค
เริ่มจากการจับไหล่แล้วก็กางแขนออกไปด้านข้างอย่างนี้ แล้วก็หมุนไหล่ไปด้านหลังครับ
ไปด้านหลัง
สิบครั้งครับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ
สิบ โอเคทีนี้หมุนกลับอีกสิบครั้งนะครับ
โอเคแล้วก็ หมุนกลับ ถอยหลัง
สิบ
สิบ
เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่งโอเค
หนึ่ง
ทีนี้เราจะมาวอร์มข้อต่อสะโพกกันบ้างนะครับให้พี่ๆเริ่มจากการจับเอวไว้อย่างนี้
ต่อสะโพกนะครับ ยืนขึ้น
แล้วก็หมุนข้อสะโพกไปด้านข้างเป็นวงกลมอย่างนี้เลยครับสิบครั้งครับ
สิบรอบ
เริ่มนับ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี่
สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคทีนี้หมุนกลับอีกสิบครั้งครับ
กลับครับ
สิบ
สิบ
เก้า แปด
วันนี้ปวด
มันคงแบบนี้ เราจะชูแขนขึ้นไปด้านข้างแบบนี้ประมาณนี้พอครับ
พลิกกับยางยืดคู่ใจ
เราจะทำสิบครั้งนะครับตอนขึ้นมาหายใจออก ตอนลงหายใจเข้า
ลงกับพื้น
โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคทีนี้ให้เราอยู่ท่าเดิมนะครับแต่ทีนี้เราจะหงายมือขึ้นแบบนี้แล้วก็งัดแขนขึ้นมาแค่นี้พอ โอเคแล้วก็ลง ขึ้นมาโอเคสิบครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับพี่ๆ โอเคหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคทีนี้ ให้เราค่อยๆคลายยางยืดออกครับและให้เรา พันยางยืดไว้รอบขาเราแบบนี้ โอเคทีนี้ให้เราเปิดสะโพกออกไปด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็หุบเข้ามาอย่างนี้ เราจะทำอย่างนี้สองข้างข้างละสิบครั้งนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ท่านี้ผมต้อง
แปด
เบาๆหน่อยนะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องสะโพกอยู่รู้สึกร้าวเลยครับ
สิบโอเคสลับฝั่งครับ
สลับข้างครับ
สิบ
สิบ
เก้า แปด เจ็ด หก ห้า
สี่
สาม สอง
หนึ่ง
โอเคทีนี้ให้เรา พันตัวยางยืด ไว้หน้าขาแบบนี้ครับโอเคจับมือนึงจับไว้ใต้ขาแบบนี้ แล้วพี่ๆก็ยกขาขึ้นมาแบบนี้ครับ สิบครั้งเหมือนเดิมเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคเปลี่ยนฝั่งนะครับสิบครั้งเหมือนเดิมเลย หนึ่ง
ทำไม่ทันครับ
สอง สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า หก
หก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ โอเคทีนี้ให้ให้ยืนขึ้นมาครับ
ยืนขึ้น
แล้วก็ พันตัวยางยืดไว้หลังขาแบบนี้ มือข้างหนึ่งเราจะเกาะ
นะฮะมองไม่เห็นครับ
เก้าอี้เอาไว้แล้วเราก็เตะขาไปด้านหลัง
อ่า
วางลง สิบครั้งเหมือนเดิมเลยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคทีนี้เราสลับฝั่งกันบ้างนะครับให้เอาแบนตัวยางยืดครับ
นี่สลับข้าง
มาใส่ไว้ขาอีกข้างหนึ่งแบบนี้ เกาะเก้าอี้ไว้เหมือนเดิมนะครับ
อีไว้เหมือนเดิม
ทีนี้เตะ สิบครั้งเหมือนเดิมเลยนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับต่อไปจะเป็นท่าเต้นประจำวันนะครับก็จะมีห้าท่าประกอบร่วมด้วยโอเคเพลงมาได้เลยครับ
ท่าเต้นประจำวันประกอบเพลง ไม่ทันแล้ว พร้อมเริ่มเลย ครั้งละสี่
เช้ายืดเส้นยืดสายยืดแขนยืดขา
หนึ่ง สอง
กายจะได้ไม่ตึงแค่วันละนิด
สาม
ใจก็ชุ่มชื่นสุ่ขภาพดี
สี
ยิ้มได้ทั้งวันเลยยืดยืดยืดไว้ออกกำลังกล้ามเนื้อ
หนึ่ง
ออกแรงสักหน่อยหัวใจจะได้แข็งแรงกินโปรตีนด้วยนะร่างกายแข็งแรง
สอง สาม สี่
happy ได้ทุกวัย ไม่ว่าใครก็ทำได้
สาม สี่ สลับข้าง
อกไก่ไข่ต้มแหล่งโปรตีนดีที่ช่วยให้เรา
หนึ่ง ต้องเบาๆนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสะโพกอยู่ จะได้เรื่องกล้ามเนื้อสะโพก
แค่เลือกกินให้ถูกกายใจก็แข็งแข็งจะไว้ในก็แข็งแรงได้เหมือนกัน
แสดงว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องสะโพกอยู่ รู้สึกเลย
คิดคิดคิดไว้ ออกกำลังกล้ามเนื้อ ออกแรงสักหน่อยหัวใจจะได้แข็งแรงกินโปรตีนด้วยนะร่างกายแข็งแรง happy ได้ทุกวัย ไม่ว่าใครก็ทำได้ ไม่ว่าใครก็ทำได้
สลับข้างครับ ไว้ใต้ขาพับ มือข้างหนึ่งจับเก้าอี้ไว้ ยกขาไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ไป
ยืดยืดไว้ออกกำลังกล้ามเนื้อ ออกแรงสักหน่อยหัวใจจะได้แข็งแรงกินโปรตีนดีนะร่างกายแข็งแรง happy ได้ทุกวัน ไม่ว่าใครก็ทำ
สลับข้างครับ เหมือนเดิม มือข้างหนึ่งจับขาเก้าอี้ไว้
เย้จบแล้วครับพี่ๆเก่ง้มากโอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมา
เย ภารกิจ
cool down กันแล้วนะครับ
สำเร็จแล้ว
ก็วิธีการยืดครับให้
สำหรับวันนี้ต่อไป cool down ครับ cool down เหมือนเดิม
เราชู มือขึ้นมาอย่างนี้ข้างหนึ่งก่อนทีนี้
เพื่อไม่ให้กล้ามเนื้อบาดเจ็บนะครับ
มืออีกข้างหนึ่งกดข้อมือลงอย่างนี้แล้วก็ดันแขนออกไป ค้างไว้สิบวิครับ
คือมาตามแบบนี้นะครับ
สิบ เก้า แปด เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคทีนี้เราจะกดข้อมือลงอย่างนี้ แล้วก็ต้านไว้อย่างนี้สิบวิเหมือนกันครับ สิบ
สิบ
เก้า
เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก ห้า
ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคทีนี้สลับข้างครับชูมือขึ้นมาเหมือนเดิมเลยครับและเปิดมือขึ้นอย่างนี้ทีนี้กดมือลงอย่างนี้สิบวิเหมือนเดิมเลยครับ
หนึ่ง
สิบ
สิบ
เก้า
เก้า แปด
แปด เจ็ด หก ห้า
ห้า
สี่ สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคทีนี้เราคว่ำมือลงปึ๊บ กดมือลงอย่างนี้สิบวิ เหมือนเดิมเลยนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคทีนี้ให้เรา ชูมือขึ้นมาเราจะมายืดข้อศอกกันบ้างครับโอเคทีนี้เราจะพับข้อศอกลงไปอย่างนี้มืออีกข้างหนึ่งจับข้อศอกไว้สิบวิเหมือนเดิมเลยครับ
สอง
สิบ
นี่เป็นการคูลดาวน์
เก้า
ข้อศอก
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งโอเคทีนี้ให้เราเปลี่ยนข้างบ้างครับโอเคข้างนี้
สลับข้าง
พับลงมา มืออีกข้างหนึ่งจับไว้เหมือนเดิมเลยครับสิบวินะครับ
ข้างจับข้อศอก เราข้อศอกข้างขวา
สิบ เก้า
เก้า
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่งโอเคทีนี้เดี๋ยวเราจะมายืดไหล่กันบ้างครับให้เรา
หนึ่ง ยืดไหล่ยืดไหล่
พับแขนมา ข้างหนึ่งแบบนี้แล้วแขนอีกข้างหนึ่ง
ข้างนี้
กดทับแขนข้างที่เราจะยืดไว้แบบนี้เลยครับ
ข้างนี้ครับเข้าไปนี้
สิบวิเหมือนเดิมเลยนะครับ สิบ
สิบ
เก้า
เก้า แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
หก
หก ห้า
ห้า
สี่
สี่ สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
โอเคทีนี้ให้เราสลับข้างทำเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคครับแขนมาโอเคแขนอีกข้างหนึ่งกดมาแบบนี้ครับ
โอเคสลับข้างครับ
สิบ เก้า
แปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด หก ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคทีนี้เราจะมายืดช่วงล่างกันบ้างนะครับให้เรายืดขาไปแบบนี้ครับ
ช่วงล่างครับ
โอเคทีนี้เราจะนับสิบวินะครับ
สิบวิ
สิบ
สิบ
เก้า
เก้าอย่าตึง
แปด
เข้าพับหัวเข่า
เจ็ด หก
อันนี้เป็นการคูลดาวน์ข้อพับ
ห้า
ข้อหัวเข่า
สี่
สาม
สาม สอง
สอง
หนึ่งโอเคทีนี้เก็บขาข้างนี้ครับทีนี้ให้พี่ยืดขาไปอีกข้างหนึ่งครับสลับข้างกันทำเหมือนเดิมเลยครับสิบวินะครับ
หนึ่ง สลับข้างครับ ขาไปข้างนะครับ งอ
สิบ เก้า แปด
งอข้อเท้าขึ้นมา
เจ็ด
ครับ
หก ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่งโอเคทีนี้เราจะมายืดข้อต่อข้อสุดท้ายกันบ้างก็คือข้อเท้านะครับให้พี่ๆยก
หนึ่ง ข้อสุดท้าย ข้อเท้าครับ
ส้นเท้าขึ้นแบบนี้
ส้นเท้าไปข้าง
โอเคทีนี้กด
ไปข้างหลังแล้วก็เอานิ้วโป้งนิ้วเท้าเนี่ย
เท้าหน้าลงไป ดันกับพื้นเลยครับ โอเคสิบวิเหมือนเดิมครับ
แตะไปกับพื้นอย่างเงี้ยนะฮะ มองเห็นนะครับ
สิบ เก้า แปด
แปด เจ็ด
เจ็ด
หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง หนึ่งโอเคสลับข้างครับ
หนึ่ง โอเคสลับข้างครับ
สิบวิเหมือนเดิมเลยนะครับ
คูดาว
สิบ
ข้อเท้า
เก้า แปด เจ็ด หก
หก
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม สอง
สอง หนึ่งโอเค
หนึ่ง
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ <laughs>
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับภารกิจในวันนี้รู้สึกถึงความ active และร่างกายที่ฟิตขึ้นบ้างไหมคะ
โอเค
ออกกำลังกายด้วยยางยืดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเสริมด้วยอะมิโนม็อบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีกรดอะมิโนจำเป็นครบ เก้า ชนิด ที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์เองได้
ผลักหน่อยครับ
มีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพกล้ามเนื้อของพี่ๆหลังออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงฟื้นฟูได้ดีขึ้น และลดอาการบาดเจ็บได้อีกด้วย ทั้งยังช่วยให้พี่ๆฟื้นฟูความฟิตได้ทุก move ค่ะ
ประชาสัมพันธ์เขาหน่อย
มาเติมพลังให้ชีวิตพร้อมขยับให้ฟิตไปกับภารกิจ MOFmeUp ให้ครบ สิบห้า วันกันนะคะ
เย้ จบ ภารกิจ
แล้วมาติดตาม MOFmeUp ภารกิจยางยืดคู่ใจในวันต่อไปกันนะคะ
โอเค Stop ครูฝึก <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผม มาแบ่งปันเพื่อนๆเกี่ยวกับการออกกำลังกาย ด้วยยางยืดนะครับยางยืดพอดีผม ก็ไปเข้าโครงการมาเป็น รุ่นแรกเลยฮะของ Young Happy ครับ Young Happy ร่วมกับ Amino Mob by อายิโนโมโตะ คือก็อย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นฮะว่ามันเป็น โครงการร่วมกันของ สองหน่วยงานนี้เพื่อจะ ทำให้ จริงเขาเน้นไปที่วัยเก่าก็คือ หกสิบ อัพ แต่ว่าจริงๆแล้วผมว่าสมัยนี้เนี่ย Health is the new wealth ครับ ก็พอ เริ่มต้นเข้าวัยรุ่นนี่ก็ ดูแลสุขภาพกันได้เลย คือเน้นเชิงป้องกันครับดีกว่าไปรักษานะครับเพราะฉะนั้นโครงการนี้ ผมชื่นชมนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเท่าที่ผมได้สัมผัสก็คือหนึ่งทำให้เราได้ เอ่อเขาเรียกอะไรได้ได้ ได้ประโยชน์ในแง่ของเอ่อ social connect ก็คือว่าได้สังคมใหม่ๆโดยเฉพาะสังคมในวัยเดียวกันที่มีเป้าหมายเดียวกันนะฮะ สองก็ได้วิธีออกกำลังกายใหม่ๆ อาจจะไม่ใหม่แต่มันใหม่สำหรับผมเพราะว่าเป็นการใช้ยางยืด ช่วย ออกกำลังกายแบบง่ายๆเสริมกล้ามเนื้อนะครับเสริมกล้ามเนื้ออย่างที่บอกครับว่า คนเราเนี่ยพอเข้าสู่ วัยทำงานอายุ ตัวเลขไม่ไม่ผมอาจจะจำผิดจำถูกก็ไม่เป็นไรนะครับก็คือเห็นเขาว่าเท่าที่จำมานี่คือพออายุสามสิบหรือสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยร่างกายจะเริ่ม เริ่มมีการสูญเสียกล้ามเนื้อนะครับ แต่ที่จะเห็นได้ชัดก็คือพอเข้าสู่วัย ห้าสิบถึงหกสิบอัพโดยเฉพาะหลังหกสิบเป็นต้นไปเนี่ย มันจะมี ความรู้สึก อันนี้สัมผัสได้ตัวเองเลยว่าการสูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยมัน มันลดไปอย่างมีนัยสำคัญ ซึ่ง นัยสำคัญว่ายังไงก็คือว่าคือปกติเนี่ยโอเคถ้าตามสัดส่วน เอ่อ มันก็สูญเสียอยู่แล้วอย่างที่บอกอายุ เข้าสู่วัยรุ่นมันก็เริ่มเริ่มเสื่อมเริ่มเสื่อมใช่ไหมฮะมันก็เป็นธรรมดาของความเสื่อมของร่างกาย แต่ ถ้าเราปล่อยไปตามธรรมชาติโดยที่หนึ่งเราไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือไม่ได้ออกกำลังกายเลยแล้วสองการบริโภคอาหารเราในชีวิตประจำวันเนี่ย เราอาจจะได้โปรตีนไม่ครบถ้วนเพราะฉะนั้น พอเอ่อ อายุมากขึ้นการสูญเสียกล้ามเนื้อเนี่ยมันจะ เร็วมากเร็วมากเลยฮะจนทำเป็นเอ่อถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันจะเป็นโรคอันหนึ่งเขาเรียกว่าโรคกล้ามเนื้อฝ่อกล้ามเนื้อฝ่อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า sarcopenia นะครับเพราะฉะนั้น การออกกำลังกายเนี่ยมันก็มีหลายประเภทแต่ อันเนี้ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เน้นเรื่องการเสริมสร้างกล้ามเนื้อโดยเฉพาะเลยนะครับก็ขอแนะนำครับ สำหรับวันนี้ก็ คงสมควรแก่เวลา ก็เลยไม่ได้ทักทายเพื่อนๆเลยเพราะว่าผม สไตล์ผมก็คือเน้น อย่างเงี้ยเป้าหมายคือออกกำลังกายแล้วก็แทนที่จะมานั่งออกกำลังกายคนเดียวก็ชวนเพื่อนๆในไซเบอร์มาร่วม ด้วยนะครับอย่างน้อยก็คือได้ประโยชน์ก็เชื่อว่าไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังกัน ไว้เดี๋ยว พบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ อ๋อเดี๋ยวทักนิดนึงฮะ มีพี่อะไร นะเครื่องผมมันก็ ชอบเกฮะ มองไม่เห็นเลย <laughs> อ่านไม่ออก แล้วก็เมื่อกี้เมื่อช่วงช่วงต้นคลิปอะไอ้ต้นต้นไลฟ์ไม่รู้ว่า มันมีปัญหาสะดุดเปล่าอยู่ๆไอ้ Google Gemini ก็เด้งมาปิดหน้าจอเลยไป เป็นร่วมนาทีเหมือนกันฮะ ก็จะปิดได้ ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยว ยังไงพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ